น้ำก็เดือด น้ำยาก็ออกแล้วนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ เจอแล้วครับสมุนไพร นี่ตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับต้นแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าต้นงวงช้างนะครับต้นงวงช้าง นะครับให้ถอนทั้งต้นเลยนะครับ เอาทั้งรากด้วยนะครับนี่ ใช้ทั้งต้นนะครับทั้งรากนะครับ ส่วนสมุนไพรชนิดที่สองนะครับ ที่จะมาต้มรวมกันก็ นี่เลยครับต้นนี้เลยครับ ต้นนี้เลยครับท่านผู้ชมครับต้นนี้ครับ สาบเสือครับท่านผู้ชมครับสาบเสือนะครับแต่เอาเฉพาะ รากของเขานะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะถอนดูนะครับ สาบเสือนี่เอาเฉพาะรากครับ เราก็นำมาล้างให้สะอาดนะครับท่านผู้ชมครับ ล้างราก ล้างทั้งใบนะครับ ล้างให้สะอาดนะครับเพราะว่ามันจะมีขี้ดินขี้โคลนติดนะครับ ล้างให้สะอาดก่อนนะครับ เราจะใช้นะครับสมุนไพรคือ รากของสาบเสือนะครับ3ต้นนะครับ แล้วก็หญ้างวงช้างเอาทั้งต้นเลยนะครับ3ต้นเหมือนกันนะครับแล้วก็ไปสับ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 เป็นชิ้นๆนะครับ ใบเตยก็ 3-4 ใบนะครับ เพื่อให้มันหอมนะครับ เดี๋ยวไปสับนะครับสับแล้วก็เอาไปต้มนะครับ ตอนนี้ก็สับเรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะไปลงหม้อได้นะครับ ใครจะ เก็บไว้นานๆก็เอาไปตากแห้งนะครับสับล้างให้สะอาดแล้วก็สับสับเป็นชิ้นๆเป็นท่อนๆแล้วก็เอาไปตากแดดนะครับ เก็บไว้นะครับ ส่วนสาบเสือก็เอาเฉพาะรากนะครับ แต่หญ้างวงช้างให้เอาทั้งต้นเลยนะครับ ก็เอาเก็บไว้ได้นานนะครับถ้าตากแห้งนะครับแล้วก็เอามาต้มกินนะครับการต้มก็ให้ เอาเท่าๆกันนะครับเอาประมาณอย่างละ1กำมือนะครับ ต้มน้ำเดือด30นาทีแล้วก็กินต่างน้ำได้เลยนะครับ นี่คือสมุนไพรที่ สุดยอดในตอนนี้นะครับเรา สามารถที่จะ ป้องกันและรักษา ได้นะครับในระดับหนึ่งนะครับ หายมาแล้วนะครับอันนี้ มีประสบการณ์จากคนที่ใช้จริงมาแล้วนะครับ ซึ่งลุงจงได้ข้อมูลมาจาก ช่องยูทูบเบอร์ สายบุญแฟมิลี่นะครับก็ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับท่านสายบุญแฟมิลี่ ที่ แชร์ให้ได้รับรู้รับทราบนะครับลุงจงว่ามาบอกกล่าวต่อนะครับ ก็ขอให้บุญกุศลนี้ช่วยให้ ท่านสายบุญ เจริญรุ่งเรืองนะครับ
ถือว่าท่านได้ช่วยชีวิตคนอีกมากมายนะครับ ไม่รู้ว่าอีกเท่าไหร่นะครับไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะไปนะครับโรคโควิดเนี่ย นะครับถ้าใครอยากจะรู้รายละเอียดมากกว่านี้ก็อย่าลืมเข้าไปช่อง สายบุญแฟมิลี่นะครับ ลุงจงก็จะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันกับลุงจงคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ